สวัสดีจ้า มินิแซ่บเว่อร์ วันนี้ยายนีจะมาผัดหมี่อีสานนะคะ ชูรส รสดี น้ำตาลลงไปเลยค่ะ รส รสดี น้ำตาลนะคะ ไปแล้ว อันนี้ซีอิ๊วหวาน ไม่ต้องใส่เยอะ รส รสดี น้ำตาลค่ะ น้ำปลาค่ะ แล้วทีนี้เราก็มาใส่หมี่ที่แช่น้ำทิ้งไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เส้นหมี่ไวๆ ห่อหนึ่งค่ะ เส้นหมี่ไวๆ นี่ค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้จนน้ำแห้ง มีกระเทียมเจียวด้วยนะคะ นี่ค่ะ โฟกัสไปที่กระทะเลย อ้าว ใส่ต้นหอมนะคะ สุดท้ายคือต้นหอมค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ แค่นี้ละค่ะ ไปกินกันเลยค่ะ สวัสดีจ้า มินิแซ่บเว่อร์ ผัดหมี่ ว้า ผัดหมี่ ผัดหมี่อีสานบ้านเฮาจ้ะ ขั้นตอนยายก็ทำให้ดูแล้วนะ
วิตามิน อืม แต่สวยเลย
ปลาแดกบอง ปลาแดกบองจ้ะ ปลาแดกบองปลาร้าสับอันเดียวกันโอ้ยแมงวันบินยงมาเลยปะเนี่ย แซ่บ กินก็ <coughs> กดไลค์กดแชร์ให้ยายหน่อยนะ มีทั้งเสียงใน YouTube ช่องมิสนีแซ่บเว่อร์ เนี่ยค่ะ กินนำกันเด้อ แมงวัน
แม่ไม่เอามะระเหรอ
ไม่เอา อืม
ปูอัดอร่อยไหมแม่
ของเบนโตะอร่อยอยู่แล้วอ่ะมากิน
เบนโตะเหรอโอ้
ตักเลยตักกิน
กินของดีด้วยเฮ้ย เบนโตะด้วย
ช้อนมาตัก อ่ะยื้อมา เอามือยื้อมา ภาษาไทยก็เรียกเอื้อม เอื้อมแขนมาก็ภาษาลาวยื้อ
ลืมละ
มันต้องพูดบ่อยๆ เดี๋ยวมันจะลืม
ก็ใช่ลืมดิ ว่าจะถามอยู่
ภาษาอีสานเนี่ยมันซับซ้อนนะไม่ใช่ธรรมดา
นานๆพูดทีต้องมานึก
หยิบไปเลย
อ๋อ อร่อยจริงด้วย
ปลาแดกบอง
ทำเองป่ะ
ซื้อเข้ามา
เดี๋ยว
ป้อยใจแดนอีสาน
อ๋อ เอาใจ หอม หอมดี
ชอบเมษาเนี่ยต้องเอาเสื้อลายดอกมาใส่ <coughs> อันนี้หรอกดอกเล็กเดี๋ยวดอกเดี๋ยวดอก ถ้าดอกใหญ่ๆก็นานๆดอก
ดอกเต็มตัวเลย
ดอกเต็มตัวเลยค่ะ
แม่ชอบสีส้มแล้วเนี่ย
ดีแล้วไม่เป็นสีเหลือง
สีส้มทองดอกทอง
แต่ว่าสี เข้าข่าย
<laughs> ชุดนอนก็สีส้มเป็นดอก มีความในนี่เองแม่ก็
ตัก กินแบ่งไปกิน
อันนี้อร่อย
สมัยเป็นเด็กก็กิน <coughs> เวลามีงาน เป็นเด็กไม่มีอะไรกินก็ผัดหมี่ กินกับข้าว
เห็นผัดหมี่นึกถึง หนังกลางแปลงนะแม่เนาะ โอ้ย ห่อละ2 บาท สมัยนี้มีป่ะไม่รู้
มีอีสานบ้านเราก็มีอยู่นั่นแหละ แมงวันมันได้กลิ่นปลาร้ามันมาแล้วรีบกิน ตักเอาเยอะๆ โอ้ย สงกรานต์อีหยังวะ
การ
ร้อนๆหนาวๆ อากาศดี
เดี๋ยวก็ร้อนอยู่แหละ
เอาไหม
ไม่รู้ คุณอยากทำผัดฮวกไหมแม่
ทำเดี๋ยวท
ทำเองฮะผัดฮวกอ่ะ
ำลงคลิปด้วย
อืม
แกงโฮะภาคเหนือเจ้า
แกงโฮะภาคเหนือแกงฮังเลภาคใต้ใช่ไหมเนี่ยไปอันเดียวกันไหม ฮังเลภาคไหน
ภาคเหนือ
มันอันเดียวกันกับแกงโฮะไหม อืม
คนละอย่าง
เอาเข้าใจผิดว่าฮังเลเป็นภาคใต้ไม่ใช่เหรอ อืม เข้าใจผิดมาตั้งนาน
ใช่หรือเปล่าไม่รู้
อ้าว
ไม่มั่นใจ แต่รู้ว่าแกงโฮะน่ะของเหนือ แครอทมีประโยชน์ค่ะ
ขออีกปูอัดอร่อย
ไม่หมดแน่ๆเลยอุ๊ย ไม่หมดแน่ๆเลยเนี่ย คำใหญ่ๆสักคำสิ อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คลิปนี้ก็เท่านี้ได้จ้า มินิแต่เวิร์กฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายด้วยนะ